สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ กลับมาพบกับผมนะบอย By Fishing ถือคันพักผ่อนอีกแล้วนะผม หมายที่เห็นตรงหน้านะผมก็คือหมายคลองอ้อมนะผม นี่ผมก็มาลงจุดใหม่ครับวันนี้รอบที่แล้วมาฝนไล่นะผม วันนี้ก็แว้นมอเตอร์ไซค์มาเหมือนเดิมผมดูสภาพที่ผมจะนั่งตกนะผม ตอนนี้ก็จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วผม กระชังก็เอาลงน้ำไว้เรียบร้อยแล้วผม เป็นโค้งหักศอกเลยนะครับผมจุดนี้ รอบที่แล้วมาผมนั่งอยู่ตรงนู้นนะผมฝนไล่นะผม รอบนี้ขยับเข้ามา ตรงโค้งเลยผมมอเตอร์ไซค์ก็พอแอบได้นะครับส่วนรถยนต์ก็ หาที่จอดค่อนข้างลำบากครับหมายนี้ เดี๋ยวเราไปดู เหยื่อแล้วก็อุปกรณ์กันก่อนนะผม สำหรับอุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้วันนี้นะผมก็จะใช้ระยะคันอยู่ที่ 3.6 นะครับ ก็จะตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอเช่นเคยนะครับขนาดตะขอ 0.5 ของจินุตูดแบนสายเมน 10 ปอนด์ชิงหน้า 8 ปอนด์นะผม ส่วน เหยื่อของเราวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นเหยื่อขนมปังลำมะขวิดแล้วก็หัวหารปลากินพืช 9933นะผมแล้วก็มีชิ้นเกี่ยวเป็น ขนมปังแผ่นครับวันนี้ อยากให้ดูครับผมนี่ครับผม ก็เป็นขนมปัง ปังกะทินะผมที่เหลือจากรอบที่แล้วผมก็เอามาผสมรวมกันกับ ลำแล้วก็มะขวิดกับ หัวห่านปลากินพืชนะผมวันนี้ก็มี กุ้งขาวมาด้วยครับผมเป็นชิ้นเกี่ยวด้วยผม เรามาดูเวลากันก่อนนะผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกับอีก 45 นาทีครับผมโดยประมาณนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการ เซตอุปกรณ์ตั้งทุ่นเรียบร้อยแล้วผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปเริ่มตกปลาเลยผม ไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปตามลุ้นไม้แรกพร้อมๆกันเลยนะผมสำหรับ หมายคลองอ้อมของเราวันนี้นะผมก็ตกไปเสียวหลังไปนะผม <laughs> ต่อไปตามลุ้นกันเลยผมว่าจะหมานหรือว่าจะแห้วนะผม ไปกันแล้วผม ก็หลังจากที่อ่อยไปก็มีปลาดูดมาขึ้นมาให้เห็นแล้วนะผมไม่รู้ว่าจะโดนตอนไหนนะครับ อุ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับผมปลาหมาของเรา <laughs> ปลานิลน้อยครับผม อ๋อเก็บไว้ก่อนนะผมเก็บไว้นับแต้มนะครับ ก็ พอไซส์ทอดอยู่นะผมไม่ถึงกับเล็กมากนะครับ กินเหยื่อกุ้งนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยผมวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะผมก็หวังว่าเที่ยงๆจะไม่มีฝนนะครับผมเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ ไปกันต่อครับผม รอบที่แล้วมาโห เก็บของไม่ทันเปียกชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม นั่นไงผมว่าแล้วผม <laughs> ต้องเป็นไอ้ดูดแน่นอนแล้วผมโอ้โห <laughs> โอ้ เต็มมือซะด้วยครับผม ไอ้โหตัวเบลอแล้วผม ตัวใหญ่มากครับผมโอ้โหหนักเลยครับผม <laughs> น่าจะมีไซส์โลครับผม <laughs> โอ้ นี่ครับผม ไซส์ใหญ่มากครับผม <laughs> คุยกันหลังไมค์แป๊บนึงครับผม ตามลุ้นกันต่อครับผม มาแล้วผม <laughs> นิดน้อยครับ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะผม เก็บไว้นับแต้มนะผมมาเรื่อยๆครับผมวันนี้แต่ว่ายัง ไม่ถึงกับกินจัดเท่าไหร่นะครับ ลุ้นกันต่อครับผม นี่ครับผมใส่ปลากวนนะผม เล็กเกินปล่อยครับตัวนี้ ไปตามลุ้นกันต่อครับผมก็หวังว่าจะมีไซส์ดีเข้ามาบ้างนะผม มีปลาเล็กเข้ามากวนเยอะมากครับ <laughs> โอ้โห เอ้ยเอ้ย แรงดีจริงครับผม <laughs> หมอคางดำครับผม ใสดีขึ้นมาหน่อยครับผมเก็บไว้นับแต้มครับผม ลุ้นกันต่อครับ อุ้ย มาแล้วผม ก็ยังเป็นหมอคางดำนะครับ ลุ้นกันต่อครับ น้ำก็นิ่งๆนะผมจุดนี้ ปลาดูดก็ขึ้นเยอะเหมือนกันครับ <laughs> หรือว่าจะโดนเราตอนไหนนะครับ เอ้า อุ้ย ปึ๊บ ตะเพียนไซส์ดีครับท่านผู้ชม <laughs> ลงไปก็เอาเลยนะเมื่อกี้ ใส่ทอดกรอบครับผม กำลังอร่อยครับไซนี้ กินกับส้มตำนะครับ <laughs> ปลาดูด ขึ้นเยอะเลยนะครับ มีเห็น 2-3 ตัวก็หรือว่าตัวเดียวขึ้นบ่อยๆก็ไม่รู้นะผม <laughs> ลุยกันต่อครับผม แต่ก็ดีกว่าเงียบแน่นอนนะผม อาการทุ่นก็ขยับตลอดนะครับ ลงไปก็ ขยับแล้วนะผม อุ้ย ทักไม่ได้ครับผมไอ้หลุดมาแล้วผม <laughs> เอาขึ้นมาไม่ได้ผมหลุดนะเมื่อกี้ ตกใจนึกว่าคันหักแล้วนะผมดังเปี้ยเลยนะครับ โดนสายโทรศัพท์ข้างบนนะผม ไซส์ใหญ่มากครับน่าจะมี ไซส์โลดันโลครับเมื่อกี้ <laughs> ไอ้ดูดนะครับ <laughs> ไปกันต่อครับผม ถ้าเงียบๆนี่ไอ้ดูดเข้าเนี่ยครับผม ปลาอื่นก็ไม่กล้าเข้ามากินนะผมต้องเอามันขึ้นมาให้ได้นะครับ โอ้โหมาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> แต่เป็นหมอคางดำนะผม แต่ว่าไซส์ค่อนข้างที่จะดีนะผม น่าจะดีที่สุดของวันนี้แล้วนะครับผมตัวนี้ <laughs> ดูครับผม นี่ผมไซส์ครับ <laughs> ลุ้นกันต่อครับผม เสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะผม นั่งริมถนนเลยนะครับผม อุ้ย มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ใสดีต่อเนื่องเลยนะผม อุ้ยเอาทางนี้ดีกว่าครับผม ทางโน้นจะไปถนนนะครับ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ เป็นนิลแน่นอนครับเมื่อกี้คางดำนะผม ใสดีของวันนะผมนี่ครับผม <laughs> ก็น่าจะ ใสพอๆกับคางดำเมื่อกี้นะครับ ไปลุยกันต่อครับผมถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีครับผมตัวเล็กก็น่าจะอิ่มแล้วนะผม <laughs> น่าจะเปิดโอกาสให้ตัวใหญ่เข้ามากินบ้างนะครับผม <laughs> อุ้ย ยกรอเลยครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับผม <laughs> หมอคางดำนะครับผม แต่ก็ไซส์ดีครับผม ไซส์นี้ ตามลุ้นกันต่อครับผม ก็ใกล้ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วนะผม อุ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ แหม ไซส์ดีของวันมาอีกแล้วผม ใส่ครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> ผม เดี๋ยวเราไปหาปลาตัวสุดท้ายกันครับผมก่อนเก็บของกลับบ้านนะครับ มาแล้วผม นี่ครับผมปลาตัวสุดท้ายของเรา <laughs> ก็ยังคงเป็นปลาหมอคางดำนะผม ครับก่อนที่จะเก็บของกลับบ้านนะผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมกันก่อนนะผม ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกับอีก28นาทีนะผมก็เกือบเที่ยงครึ่งแล้วนะผม ปลาก็กินเรื่อยๆนะผมหมายนี้ แต่ว่าปลาค่อนข้างที่จะไซส์เล็กนะผม จุดที่ผมลงวันนี้นะผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานปลารวมกันก่อนนะผม ก่อนเก็บของกลับบ้านนะผมนี่ มากได้น้อยเพียงใดครับผม มาข้างบนเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ดูไซส์ปลาครับผมมีไซส์ดีมาตัวหนึ่งครับผมนี่น่าจะดีกว่าเพื่อนนะผม <laughs> อ๋อมีคู่กันอยู่ครับผมนี่ตัวหนึ่งครับผม ก็เป็นปลานิลนะผมแล้วก็ที่เหลือก็เป็น หมอคางดำแล้วก็ปลาตะเพียนก็มี มาอยู่นะผม นี่ไซส์ปลากวนครับ <laughs> ก็ถ้าทอดก็พอได้ทอดผมแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะปล่อยนะผม ไม่ใช่อาจนะครับผมก็ปล่อยเลยนะผม <laughs> นี่ครับผมเนื่องจากว่าปลาที่บ้านก็ยังเหลือนะผมจากคลิปที่แล้วก็ยังกินไม่หมดนะครับ ส่วนพวกนี้ผมก็จะปล่อยกลับคืนนะผม ก็ถือว่ากินจัดอยู่ผมแต่ว่าปลาไซส์เล็กนะครับ <laughs> ทุ่นขยับตลอดแล้วผมก็จะประมาณนี้ผม สำหรับผลงานปลารวมของเรา นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> ดูไซส์ปลาครับผม เดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยครับผม ก็ ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปนะผม ทอดก็ ถือว่าได้เยอะอยู่ครับผม <laughs> แต่ว่าผมไม่มีเวลาทำนะผมวันนี้แล้วก็ปลาที่บ้านก็ยังเหลือนะผม ก็ปล่อยไปก่อนนะผม ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายอีกแล้วนะครับสำหรับ หมายคลองอ้อมของเราวันนี้นะครับ ก็กินดีกินค่อนข้างที่จะจัดอยู่นะครับผม แต่เสียดายปลาไซส์เล็กไปหน่อยครับ ตรงจุดที่ผมลงตรงนี้นะครับ ตรงหัวโค้งตรงนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะมาลองก็มาลองดูได้นะครับ หมายนี้ถือว่าไม่เงียบครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม